ส่องปฏิกิริยาน้องพิพิมลูกสาวทิมพิธาหลังเจอแอฟทักษอรพ่อสอนมาดีมาก เรียกได้ว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาทำเอาโซเชียลฮือฮาไม่น้อยเมื่อทิมพิธาโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับแอฟทักษอรด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพร้อมระบุข้อความว่า Good to see you today at แอฟทักษอร ขณะที่แอฟทักษอรเข้ามาคอมเมนต์ว่าเช่นกันค่ะดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วยท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้พัฒนาความสัมพันธ์ และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดปฏิกิริยาน้องพิพิมลูกสาวคนเดียวทิมพิธาหลังเจอแอฟทักษอรโดยทันทีที่น้องพิพิมเห็นแอฟทักษอรก็ยกมือไหว้สวัสดีก่อนแอฟทักษอรจะกล่าวทักทายด้วยความนุ่มนวลขณะที่น้องพิพิมก็อยู่ในอาการเขินอายโดยมีคุณพ่ออยู่ข้างๆงานนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคุณพ่อสอนมาดีขนาดไหน